ในวันนี้นะครับ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งครับ ขอยินดีด้วยใจคล้ายวันเกิด สิ่งล้ำเลิศน้อมนำมากความหมาย เพราะได้คิดสิ่งดีๆมีในใจ เหนืออื่นใดคือยึดมั่นกตัญญู ทั้งร่างกายพระเอกหนุ่มบูมอดิเทพ ผมถึงเล็บที่ปรากฏไม่อดสู ใจและกายมีความสุขทุกอนู ศิษย์มีครูพร้อมธาตุแท้พ่อแม่ดี วันที่สองสิงหาในครานี้ ยี่สิบ ปีน่าชื่นชมสมศักดิ์ศรี พระเอกหนุ่มมาแรงแสดงดี ไปทุกที่ได้ฮาเฮลิเกไทย พระเอกหนุ่มคนนี้พี่ชื่อแบท ไม่ใช่แฝดไม่คลุมเครือร่วมเชื้อสาย บอน้องสาวรักกันดีสองพี่ชาย แม่ดวงใจพ่อปัญญาพากันเดิน คล้ายวันเกิดสองสิงหาหันษาแน่ พ่อกับแม่และพวกพ้องต้องสรรเสริญ บูมคนนี้มีผลงานผ่านประเมิน ถูกทางเดินอย่าหยุดวิ่งสุดเกียร์ อดิเทพจงสุขสันต์คล้ายวันเกิด สิ่งประเสริฐที่สร้างไว้อย่าได้เสีย งานแสดงมีมากมายอย่าได้เพลีย คนตามเชียร์ทุกกลุ่มสมภูมิใจ
ขอกราบขอบคุณผู้จากต่างประเทศนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กดได้ถูกใจครับ แหม Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. Oh, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
น้ำลายไม่เอานะน้ำลายไม่เอา
กินปากใครคิดว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญ กินปากคิดว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญ นี่เหงื่อเลย ใช่ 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 ขอให้ชาติไทยจงเจริญ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชม